Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo.
เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับ Delta Force กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเค คุณผู้ชมครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่ากิจกรรมแล้วก็ skin ปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะ โอ้โห เยอะจัดๆนะครับนะคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกเลยว่าถูกอกถูกใจผมมากเลยครับนะคุณผู้ชม มีskin ปืนหลากหลายให้เลือกสรรกันเลยทีเดียวครับนะคุณผู้ชม ทีนี้ครับสำหรับวันนี้อย่างที่หน้าปกคลิปบอกไปเลยครับนะ ไม่ต้องบอกอะไรกันมากครับ ตัวปืนที่ผมนำเสนอวันนี้ก็คือ SR3M นั่นเองครับนะคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็น skin ที่ค่อนข้างจะสวยนะครับ ก็คือ skin ตัวนี้เลยครับนะ alternating current ครับ หรือกระแสไฟฟ้าสลับนั่นเองครับนะคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกเลยว่า โอ้โหลวดทองแดงนี่พันตั้งแต่ปากกระบอกปืนยันแบบท้ายกระบอกปืนเลยนะคุณผู้ชม และมีคำเตือนด้วยครับนะ ระวังไฟฟ้าแรงสูงครับ โอ้โห นี่ถ้ามันยิงออกมาเป็นเอฟเฟกต์สายฟ้านี่จะแบบว่าคงจะอลังการน่าดูครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า SR3M ตัว alternating current เนี่ย มันมีอุปกรณ์อะไรมาให้เราบ้างครับ let's go เลยสำหรับใครที่มองหาการเติมเกมอย่างคุ้มค่า ผมขอแนะนำ Gas Top Up บริการเติมเกมที่ดีที่สุด รวดเร็วปลอดภัยไร้ refund การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมาแล้วมากกว่า 4 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และตอนนี้ Delta Force ก็สามารถเติมผ่าน Gas Top Up ได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ มีทั้งแพลตฟอร์ม Steam และ Garena นะครับ รวมถึง mobile ด้วยนะครับ เพียงแค่ใช้ UID ก็สามารถเติมเกมได้แล้วนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มาค่อนข้างที่จะไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะครับนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า อันแรกที่เขาให้มา for grip เนี่ยเป็นCR Prism Hand Stop ครับคุณผู้ชม ไอตัวเนี้ยผมบอกให้ถ้าเอาไปใส่ในตัวที่เป็นพวก Marksman Rifle นะ โอ้โห นิ่งจัดๆ นิ่งโคตรๆนะ ผมบอกเลยนะ มันจะเพิ่ม Firing Stability แล้วก็ Firing Camera Stability ครับความเสถียรระหว่างยิงแล้วก็ระหว่างเล็งยิงในลำกล้องนะคุณผู้ชมแจ๋วจัดอะเนี่ยผมบอกเลย ส่วน muzzle ที่เขาให้มาก็เป็นSR3M Stealth Suppressor ครับ muzzle เก็บเสียงนะครับนะคุณผู้ชม เพิ่ม control เต็มหลอดแล้วครับ เพิ่มระยะแล้วก็ความไวของกระสุนเนี่ย เกือบเต็มเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็บาเรียลครับเป็น SR3M Cast Steel Tactical ครับคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันมีอยู่อันเดียวใช่ไหมแล้วก็บวก control เกือบเต็มหลอดแล้วก็ Effective Range ครับ ก็คือเพิ่มระยะขึ้นมาขีดหนึ่งนะคุณผู้ชม แล้วก็ scope ครับเขาใส่มาเป็น Viewpoint คูณ3ครับคุณผู้ชมก็ ซูมระยะ 3 นะ น่าจะดีดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันผมว่านะ ส่วน magazine เขาให้มา 30 นัดครับ ก็ปืนมันค่อนข้างจะยิงไวนะ ไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่าครับ ส่วน rear grip เขาใส่เป็นScorpio นะครับนะคุณผู้ชมบวก control เต็มหลอดเลยครับ grip หลังตัวนี้แบบจัดจ้านมากครับนะ ส่วนพันท้ายครับใส่เป็นShadow Buffer Tube ครับคุณผู้ชมบวก Handling Android Movement Speed แล้วก็ Control นะครับนะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า SR3M เนี่ยถ้าเราเล่นไปในแนวที่เป็นaccuracy เนี่ยโอ้โหโคตรโกงอ่ะผมบอกเลยนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าซีซั่นนี้มันโดน nerf หรือเปล่านะ ยังไม่เห็นวี่แววเหมือนกันครับ แล้วก็ stat ภาพรวมเนี่ย ต้องบอกเลยว่าไม่น่าเกลียดครับนะ control นี่นำโดดมาเลยครับ รองด้วย handling นะคุณผู้ชม แต่ความเสถียรในการยิงค่อนข้างที่จะต่ำมากครับ ยังไม่ถึงเกณฑ์เลยนะเห็นไหม เอาว่ะแต่ถ้าเราเล่นอุปกรณ์แบบนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะดีดอย่างแน่ๆครับคุณผู้ชมนะ เพราะว่าจริงๆแล้วผมเคยเอาไปใช้แล้วเล่นสไตล์วิ่งยิงครับ ทีนี้เนี่ยมาเปลี่ยนแนวเป็นแบบว่าเล็งระยะกลางถึงไกลบ้างดีกว่าครับนะ ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลย modify ทั้งกระบอกเลยครับนะ ว่ามันจะได้ขนาดไหนครับไปดูกันนี่เป็นไงคุณผู้ชม สวยงามตามท้องเรื่องปะล่ะ เป็นไง โอ้โห เหมือนไม่เหมือน SR3M เมื่อกี้เลยครับ คนละเรื่องเลยนะ โอเค อันแรกเนี่ย foregrip ผมใส่เป็นอันเดิมครับนะ ที่ skin ให้มาก็คือ CR Prism Hand Stop ครับคุณผู้ชม Muzzle ก็เหมือนกันครับ SR3M Steel Suppressor นะครับนะ ที่ skin ให้มาเมื่อกี้เลยครับ ส่วนตัว pad เนี่ยผมใส่เป็นModular Handguard นะครับคุณผู้ชม ทั้งหมดเลยครับ 5 อันรวดครับ แล้วก็ใส่ตัวCharge Handle เข้าไปด้วยครับนะคุณผู้ชม แล้วก็ scope ครับผมเปลี่ยนเป็น Prism Universal คูณ 2 ครับคุณผู้ชมนะ เพราะว่าถ้าใส่คูณ 3 เนี่ย ไปลองมาแล้วครับ โอ้โห โคตรละดีดเลยครับนะคุณผู้ชม แล้วก็วันนี้เนี่ยผมไม่ได้ใส่เลเซอร์ครับนะ เปลี่ยนแนวบ้างครับ เพราะว่าใส่เลเซอร์ค่อนข้างที่จะมองเห็นได้ง่ายครับ ทีนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็น offset optic ครับคุณผู้ชม หรือ scope ข้างนั่นเองครับคุณผู้ชมนะ เอาว่ะ ส่วนพันท้ายก็ใส่ที่ skin ให้มาเลยครับนะ Shadow Buffer Tube ครับ ส่วน rear grip ก็ Scorpio เหมือนกันครับ เพราะว่าบวกเยอะที่สุดแล้วครับนะ ถ้าใส่AK Heavy Tower เนี่ย ถามว่าบวกเยอะไหม ก็บวกเยอะครับ แต่ control เราลดลงครับ หลังจากที่เราใส่ grip mount เข้าไปแล้วนะ เอาว่ะก็งงเหมือนกันครับ ความ balance ค่อนข้างจะทำยากมากสำหรับปืนกระบอกนี้ ทีนี้ magazine ครับจาก 30 นัดผมใส่เป็น 45 นัดเลยครับคุณผู้ชม เพราะว่าอย่างที่บอกปืนมันค่อนข้างจะลั่นไวครับ 30 นัดไม่พอแน่ครับนะ และยิงแบบว่าเพี้ยนๆแบบผมด้วยนะ <laughs> ไม่พออยู่แล้วครับ แล้วก็ใส่ mag mount เข้ามาครับนะ stat ภาพรวมประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชม control 73 handling 57 แล้วก็ stability 39 ครับ ถามว่าความเสถียรมากกว่าเดิมหน่อยหนึ่งครับนะ แต่ก็ด้วยความที่ปืนมันลั่นไวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกกระสุนมันพุ่งหาศัตรูไว มันก็เลยไม่ต้องซีเรียสมากมายกับการ stability ครับนะ หรือความเสถียรนั่นเองครับคุณผู้ชม แค่ให้ stat control มันได้ประมาณนี้นะคุณผู้ชมก็โอเคแล้วครับนะ ถ้าเป็นฝั่งซ้ายเนี่ยโอ้โห น่าจะคุมยากจัดอ่ะผมบอกเลย โอเค ในส่วน calibrate ครับ barrel ก็เช่นเดิมเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมนะ เต็มหลอดทางขวาทั้ง 2 หลอดเลยครับนะ ความไวของกระสุนแล้วก็ความเสถียรในการยิงนี่เองครับ foregrip ครับ เป็นAndalite Movement Speed ครับ ต้องบอกเลยว่าปืนนี้โยกโคตรไวคุณผู้ชมนะ โยกเหมือนอยู่ในผับเลยครับ ซ้ายขวาซ้ายขวานี่อย่างพลิ้ว Land grip ครับextra control แล้วก็ hip fire aim speed ครับ วิ่งวิ่งยกปืนอยู่นี่คือตวัดปืนลงมานี่ยิงทันควันเหมือนกันครับนะ พันท้ายก็ extra control กับ firing stability ครับ เต็ม 2 หลอดขวามือเหมือนเดิมเช่นเดิมครับ ส่วน offset optic ครับ ไม่ซูม แล้วก็ scope ก็ไม่ซูม เช่นเดิมครับนะเพื่อความมองเห็นระยะกว้างครับโค้ดปืนประมาณนี้เลยนะครับนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับนะ จริงๆเนี่ยแม่ผมมีอยู่ 2 กระบอกเห็นปะกระบอกเนี้ยเคยทำคลิปไว้นานมากแล้วครับ ต้องบอกเลยว่า accuracy 100เนี่ย ยิงแม่นยำมากๆครับนะสำหรับปืนกระบอกนี้ครับ เอาว่ะ โอ้โห สวยงาม แดงเงินทองดำตัดสายไฟด้วย โอ้โห จับจัด จับไปครับ เอ้ย ได้อยู่ มันเหมือนจะส่ายออกไปด้านข้างนะคุณผู้ชมนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ตัวไหนที่ช่วยเลยครับ เรา control จากมือล้วนๆ ดูดิ footwork โคตรไวปะ footwork อย่างไวอ่ะ ผมบอกเลย โอเค ทีนี้100 เมตร ไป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  <laughs> มันกระโดดออกด้านข้างเพราะว่าเรากั้นหายใจยิงอะคุณผู้ชม ถ้าเราไม่กั้นหายใจยิงล่ะ มันก็พอได้ครับนะ แต่บางครั้งอาจจะต้องช่วยหน่อยครับ ก็ระยะหวังผลน่าจะประมาณ 50 ถึง 90 เมตร ถึง 80 เมตรไหมน่าจะประมาณนั้นครับ เพราะถ้า 100 เมตรเนี่ยต้องแบบว่า ฟลุกจริงๆไหมต้องลองครับในสนามจริงไม่แน่ใจว่าจะต้องฟลุกหรือเปล่า แต่ก็ถ้าเรายิงจริงๆจังอาจจะได้ก็ได้ครับ ทีนี้ดู offset optic ครับ หรือ scope ข้าง นิ่งกว่ากันเยอะครับนะ ไกลๆก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะว่ะ ก็ดีดเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ50 เมตรถึง 80 เมตร โดยประมาณนะครับ 200 เมตรไม่ต้องไปพูดถึงมันครับคุณผู้ชมไม่ถึงแน่ๆครับ แทบจะไม่ตายอ่ะผมบอกเลยนะ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการคิวของเราในวันนี้อาจจะต้องวิ่งเข้าใกล้หน่อยครับ แต่ไม่ถึงกับใกล้มากนะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกับสนามจริงกันเลยว่า SR3M กับสายไฟที่พันรอบปืนเนี่ย มันจะไฟแรงสูงจริง ๆ อย่างที่มันบอกหรือเปล่า Let's go เลย เอาว่ะคุณผู้ชม ไปครับ ด่าน Ascension คุณผู้ชมมา นานทีได้เจอด่านนี้บ้างครับก็ดีเหมือนกัน ลงหน้าเลย ลงไปด้านหน้าเลย รอเลยเขาเรียกลงไปรอครับ เอาว่ะ โอเคกำบังฝั่งนู้นก่อน กำบังฝั่งนู้นก่อนนะ ไม่มีเลเซอร์น่าจะโล่งอกครับ น่าจะไม่ค่อยมีใครเห็นเรา รอเลย เรียกรอครับ เดี๋ยวนะเรือมันมาถึงกันยังวะ อุ้ยอุ้ยกูโดนแล้วเดี๋ยวมัวแต่ดูแผนที่ ข้างบนเหรอไม่น่าใช่ โอ้โหมาอย่างเยอะขอก่อนขอก่อน เดี๋ยว นี่ไงก็ใส่เข้าไปดิก็ใส่เข้าไปดิครับเฮ้ยมันจะมีคนมาจะมีคนมา อะไรอ้วนอะไรล่ะครับเข้าหัวไปเอาว่ะ ได้อยู่ระเบิดควันไปก่อน วางกระสุน ระเบิดควันอีกที มีปะมีปะล่ะมีปะล่ะก็เอาดิอุ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย45 นัดเหมือนจะไม่พอคุณผู้ชมลั่นไวเกินนี่ล่ะ เอาดิได้ทุกอย่างได้ทุกระยะครับใกล้ๆเขาได้ เสียงปืนมันเบามากนะ <laughs> เหมือนปืนยิงเป็ดเลยนกกระจิบอะไรประมาณนั้นนี่เรียบร้อย เอาหวานแล้วไม่ช่วยเพื่อนเลยเนอะเฮ้ยไม่ช่วยเพื่อนเลยเหรอ โอ้โห ให้ตายเหอะเอาว่ะอยู่ในควันว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวนะ ขอสร้างไอ้ตรงนี้ก่อน ลุกมาเพื่อน อย่างนั้น อยู่ไหนกันเอ่ย อยู่ไหนกันเอ่ยอยากจะลองเหมือนกันนะ100 เมตรเนี่ยอยากจะลอง100 เมตรเหมือนกันนะครับผม โผล่มาดิ อ้าวอ้าวอ้าวยิงตัวนู้นได้ตัวนี้ <laughs> ปืนพี่นี่มันกระแสไฟฟ้าแรงสูงนะเฟ้ย ใช้ยาปืนนี่ไม่ธรรมดานะ
Enemy has taken objective Alpha.
โหไอ้นี่ก็บังว่ะ มองไม่เห็นเลยพอมันไม่มีเลเซอร์รู้สึกมั่นใจมากกับการที่จะโผล่ออกมายิงครับ โอ้โหชิบหายรถถัง รถถังเบิ่มเลย รถถังเบิ่มเลยครับผม เอาว่ะ นอนยิงนี่แหละ ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน แอบช่วยแอบช่วยแอบช่วยเดี๋ยวครับ อุ้ยเดี๋ยว โอ้โห มันส่องมาจากบ้านเลยอ่ะ นะครับลุยยันไว้พ่อหนุ่มยันไว้ อะไรล่ะครับหลบ นี่ล่ะเอาไปดิก็เอาไปดิก็เอาไปดิก็เอาไปดิเก็บ2เลยครับ double kill ถ้า double ดอนแฮร์รี่ไอ้หนุ่มโอ้ยเฮ้ยเพื่อนปะวะเอาไม่ใช่เพื่อนนี่เมื่อกี้เห็นหัวเขียวๆเวนเอ้ย โอ้โห นี่ขนาดแยกเสื้อนะ มาดิมาดิมาดิโอ้โห ผมเห็นอะไรมันตีลังกาผ่านหน้าไปวะเมื่อกี้ใช่เทมเพลตไหม <laughs> ตกใจนึกว่าใครมาเล่นกายกรรมผ่านหน้าไอ้เวน นี่ละเอ้ยเดี๋ยว โอ้โห มันอยู่กันเยอะมากเลย กำบังก่อนกำบัง ระเบิดควันไป ฟึบ นี่ล่ะก็เอาไปดิก็เอาไปดิก็เอาไปดิครับก็เอาไปดิครับ เบิกควันระเบิดควัน ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกพ่อหนุ่มไม่โดนหรอกครับกระสุนพี่เยอะชิบหายไม่มีใครตุยเลย
Be advised,
ไม่มีใครตุย เลยนี่ล่ะวิ่งเหรอหนีเหรอหนีเหรอ
enemy troops are attacking objective Alpha.
โผล่มาดิโผล่มาดิโผล่มาดิครับโผล่มาดิครับ กระสุนพี่เยอะบอกเลย เอากล่องปืนบังด้วยเป็นไง มีปะล่ะ มีก็โผล่มาดิ ชิบหายกระสุนหมด ควันไปก่อน เอาวะพลิกขวาอย่ามานะ ขวาอย่ามา นั่นไงกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว ฉีดยาก่อน กำบังให้เพื่อนก่อนเจ๋วครับ ทีนี้ก็อ้อมเลย นี่ล่ะมาดิก็มาดิ ก็มาดิ โอ้สะกิดแบบว่าตุ๊ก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  สะกิดตุ๊กตุ๊กเลย สะกิดแบบเบามาก โอ้โหโดนกูโดนแล้ว เอาว่ะ โยนสุนให้เพื่อนก่อนแจ๋วครับ มุมนี้ไม่ดีมุมนี้ไม่ดี ลุกมาเพื่อนลุกมาเดี๋ยวครับ โอ้โหชิบหายเวแล้วลงล่างดีกว่า กระโดด ไม่โดนไม่โดนหรอกมาดิมาดิก็มาดิ โอ้โห โดนตุ๋ยว่ะ ดีนะไอ้ตัวที่เราคิวเมื่อกี้มันเปลี่ยนกระสุนพอดีครับผมมองว่ามันเปลี่ยนกระสุนนะเมื่อกี้ ไม่มีใครทำลายรถถังเลยเหรอครับผม โอ้ มุดรู โอเค กำบังไปก่อนรอบวงรอบวงรอบวง ควันไป เอาดิก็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 เอาดิมาเฮ้ยข้ามบังเกอร์ข้ามบังเกอร์ อะไรล่ะครับก็มาดิครับนี่ล่ะนี่ล่ะเอาดิเอาดิ
Has been a serious threat to our troops.
เอามาดิเปลี่ยนกระสุนพร้อมกันแต่กูได้ก่อนกูได้ก่อนกูได้ก่อนโอ้โห
Destroy them. Push forward.
คือปืนมันทุกอย่างมันผิวไปหมดเลยคุณผู้ชมใส่กระสุน ขึ้นลำกล้องโอ้โหสไลด์ปืนนี่คือผิวจัดอะ เหมือนจะยันไม่อยู่ว่ะเฮ้ยเหมือนจะยันไม่อยู่ครับ โอเค กำบัง เดี๋ยวครับ รถถัง นี่ล่ะนี่ล่ะคุณลุยอยู่แล้วผมหมอสายลุยเวแล้วเวแล้วดีที่เป็นบอทโอ้โหลูกระเบิดใช่ไหม หูธนูอีกแล้วอะ โอ้โห เอาว่ะ จะโดนยึดแล้วว่ะ ไวมากครับนะ โหรถถัง มาดิก็มาดิธนูเหรอมาดิมาดิโผล่มาดิโผล่มาดิธนูเหรอธนูเหรอ อะไรไม่โดนไม่โดนหรอกไม่โดนไม่โดน โอ้โหแม่งหนีโคตรไว อุ้ย ชิบหายระเบิดผ่านหน้าเอาดิก็เอาดิโอ้โห ลุยต่อครับคุณผู้ชม ใครวิ่งมาปะล่ะ มีใครวิ่งมาหรือเปล่ามีใครวิ่งมาหรือเปล่ามีใครวิ่งมาหรือเปล่า เดี๋ยวครับ เฮ้ยอะไรบอทใช่ไหมบอทก็ขอบคุณครับของฟรีแบบนี้ผมก็ชอบกัน ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นเราไม่มีใครเห็นเรา ไม่มีเลเซอร์มันก็โป่งแบบนี้แหละครับ เอาวะเฮ้ย 4 นัดเองอะกระสุนลั่นไวเกิน ไอ้แถวนี้โป่งว่ะแถวนี้โป่งชอบปาระเบิดควันไปก่อน เอาว่ะเปิดไว้เปิดควันไว้ครับให้มุมมองมันแคบลง แน่แน่ ข้างหลังไม่มีใช่ป่ะ ใช่ป่ะวะเหมือนจะเห็นป่ะเมื่อกี้ ใช่ไหม นี่ไงไปไหนเลยครับเอวขาดดิครับผม อุ้ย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 กูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วอะไรอะไร footwork footwork โอ้โห footwork ไม่ไหวว่ะ โอ้โหดูทางโน้นดิคุณผู้ชม เขาแบบว่ายิงกันแบบว่า ระนาวเลยครับนะ บังมาก่อนกำบังมาก่อนกำบังมาก่อน อยู่กันเยอะเหรอเพื่อนอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตุ๋ยโอ้โห พี่กำลังยิงข้างหน้าอยู่น้องมายังไง ก็รับกระสุนไปดิครับไอ้แบบนี้ก็รับกระสุนไปดิครับ เอาดิหมอบหมอบหมอบ โอ้ กระสุนนั้นลั่นไวเกินบางทีนะ
Be advised,
นี่แน่นี่แน่นี่ แน่
enemy troops are attacking objective Bravo 2.
เอาดิก็เอา ดิก็เอาดิเอาสิ ไม่เกินฮะไม่เกิน50 เมตรพี่ก็ยิงได้หมดแล้วครับ เฮ้ย <laughs> ไอ้บ้าเปลี่ยนกระสุนแล้วมันยังไม่รู้เรื่องเลยนะมันคิดว่าเราเป็นพวกมันปะวะ ไอ้แล้วไอ้ชุด skin ผมนี่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วยนะ ไอตอนซื้อ skin มาเราก็นึกว่าถ้าไม่คิดว่าเป็น collab Arknights นะผมคิดว่าเป็นอะไรไหม ชุดของนีโร่ Devil May Cry คุณผู้ชมยังเหมือนเลยนะ <laughs> แต่ติดที่ตรงมาใส่แมสนี่แหละ เอาสิก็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 เอาสิมา ข้างบนน่าจะมีเนี่ยผมว่านะ ว่าข้างบนมันต้องขึ้นมานี่ไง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 กูหมอบรอเลย หมอบรอเลย ไม่มาใช่ป่ะ ไม่มาใช่ป่ะ ไม่มาอยู่ไหนวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูโดนแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อี
Allied forces are encroaching on objective Bravo 1.
ไอคนนี้ปะวะที่มันวิ่งผ่านเราเมื่อกี้ นี่ล่ะอ้วน นี่ล่ะเอาไปดิเข้าหัวไปล่ะเข้าหัวไปล่ะเข้าหัวไปล่ะ แอบแอบแอบ เอาวะโอเคตรงนี้โป่งครับ
Out the enemy high threat unit.
อยู่เยอะเหรออยู่เยอะเราอะอยู่เยอะเหรอครับ เฮ้ยชิบหายธนูชิบหายแล้วดึงออกดึงออกดึง <laughs> ดึงออกไม่ทันเวเนยมูจะเปลี่ยนแม็ก เอาว่ะมีเพื่อนหมอสังกัดเดียวกันมาช่วย อีก็แจ๋วดิครับสาดเข้าไปชิบหายอยู่ไหนวะ ไอตัวธนูเมื่อกี้ นี่ล่ะนี่ล่ะ เอาดิก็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 เอาดิ เพิ่มเลือด แถวสูงก่อน โอเคระเบิดควันกำบังมาก่อน เฮ้ยอะไรอะไรอะไร ดีก็เป็นบอทดีก็เป็นบอทนะครับดีก็เป็นบอทนะครับ อีกแล้วธนูใช่ไหมนั่นไง โอ้โห ทำไมมันยิงแม่นจังวะ เอาคืนให้ได้เลย คือฝั่งตรงข้ามรถถังเยอะมากอะ และเพื่อนแบบว่า ไม่แบบว่าทำลายเลยนะปล่อยให้เขาวิ่งแบบสบายใจเฉิบ ให้เขาสบายใจเฉิบนะเพื่อน อึดอัดแท้ว่ะกว่าจะตุย ระเบิดควันไป โอเคผลเทียมก่อน ผลเทียมไปก่อนผลเทียมไปก่อน เรียบร้อยครับ ต้องการเจออุ้ย โอ้โหไอ้นี่อีกแล้วเหรอ ผมก็เลยจะบอกว่าผมต้องการเจอตัวยิงธนูมากเลย สงสัยต้องวิ่งตามหาแล้วว่ะผมว่าเขายึดคืนก่อนเร็ว เขายึดดินแดนคืนก่อนเขายึดดินแดนคืนก่อนเพื่อน อะไรล่ะครับ อย่าให้มันยึดง่ายๆ อย่าไป section สุดท้ายไม่ไหว มีสิทธิ์แพ้นะครับผมว่าถ้าเขาบุกโหดขนาดนี้ ปึ๊บ ช่วยเพื่อนก่อน เน้นแต้มหน่อย ซ้ายขวาหน้าหลังไม่มีเลยเข้าอุโมงค์แล้วกัน นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว น้องธนูเจอแล้ว ชิบหายโดนอะไรวะ
Our forces have taken full control of objective Bravo
โอ้ นี่ล่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ชิบหายมองเราเห็นได้ไงวะ โอ้โหนี่มึงเลโกลัสกลับมาชาติมาเกิดปะเนี่ยโอ้โห โคตรแม่นเลย เอาวะเดินต่อครับคุณผู้ชม
Strategic beacon ready to deploy.
อยู่ในนี้เหรอ มาดีมามาดีมา มาดีมา โหดีเดินโคตรไวเลยปะ <laughs> เดินอย่างไวอะครับ เดินอย่างไวอะครับผม เพื่อนเพื่อนเพื่อนเปลี่ยนแม็กก่อน มาเดมาเดมามาเดมา
Enemy forces at low capacity.
นี่ขนาดเล็งยิงนะเดินไวเกิน อุ้ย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 เยอะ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  ระเบิดควันน้ำร่องก่อน ไม่มีใครตรงนี้ไม่มีใครโป่งครับ เดี๋ยว ใครทิ้งระเบิดไม่ใช่สิใครทิ้งนิวเคลียร์ มาแล้วชิบหายเหมือนเป้าจะมาหาเราวะ มันทิ้งจริงๆครับ แต่มันทิ้งตรงนู้น อะไรโอ้โหชิบหายโคตรเยอะเลยโอ้โห เรียบร้อยครับ เฮ้ยเดี๋ยว นี่ Desert ไปก่อนโอ้โห เวยเนย มีใครมาอีกไหมเนี่ยตอนเนี้ย ไม่น่าจะมีเลยมั้ง เรียบร้อยครับผม เขาเรียกตุ๋ยหลังเขาเรียกตุ๋ยหลัง อะไรหลบหลบ เฮ้ยอะไรล่ะครับมาดิแลกได้ชิบหายโดนข้างอีกแล้วกู นี่ล่ะหวดเข้าไปมาเซมาเซ มีแต่บาซูก้าพุ่งมาตอนเนี้ย มีใครปะล่ะ มีใครหรือเปล่าเผยตัวมานะครับ โอ้ยโอ้ยกี่ลูกวะน่ะ โอ้โห ผมคนเดียวกะย่างสดเลยเหรอฮะ โอ้โหดูดิโคตรแม่นเวยเนยฉีดยาให้ไว ฉีดอะดรีนาลีนเข้าร่างกายแล้วหวดแล้วหวดแล้วหวด เอามาดิมาดิมาดิ ปล่อยฝนเทียมก่อนบังตาไปก่อน นี่ไงหมอกมาดิ หมอกมาดิครับ นึกว่าสู้อยู่บนภูทับเบิกแล้วกันนะ นี่ เฮ้ยข้างบนนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ footwork โอเค โยนอีกที เอาดิครับ อะไรล่ะครับหวดเข้าไปอยู่แถวนั้นเห็นอยู่ เอาวะ เพื่อนหายไปไหนหมดวะข้างหลังอะ ไม่มีใครโผล่มาเลย อุ้ยเข้ามาข้างในอย่างไวเข้ามาข้างในอย่างไว ชิบหายชิบหายระเบิดระเบิด นี่แน่ ก็มาดิก็โผล่มาดิก็โผล่มาดิจะบอดจะคนก็มาเหอะจะมาเหอะ โอ้โห เดือดว่ะนะเหมือนเก็บกดเหมือนเก็บกดนะครับเหมือนเก็บกดนะครับ มีปะ มีปะ โอ้โหปิวโอ้โห นี่เอาไปอีกเม็ดหนึ่ง โอเค จัดไปครับผลเทียมไปก่อน นี่ล่ะนี่ล่ะตุยไปดิครับตุยไปดิครับ โอ้เยอะว่ะมันลงมาเยอะมากเลยเห็นอยู่ ลงมาเยอะมากเลยลงมาเยอะมากเลย หมอบหมอบ ไม่บุกผมก็อยู่ตรงนี้แหละไม่บุกผมก็อยู่ตรงนี้เอ้ยโอ้ยแทบตาย เวยเนย เปิดความอีกที ฉีดอะดรีนาลีนเข้าร่างกาย ไหนวะอยู่ไหนกันวะ ใจเย็นๆอย่างอุ้ย จะบอกว่าให้ใจเย็นๆ เว้ยแล้วรถถังหวดกูเลยเอารถถังหวดกูเลยเหรอ โอ้
Enemy forces are dwindling. Hold the line.
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวกดผิด โอ้โหไม่น่าจะออกไปช่วยมันเลยว่ะ <laughs> โอ้โหมีเพื่อนมาช่วยแบบนี้ผมก็ชอบนะครับ ก็ชอบนะครับชิบหายมันมี snipe คอยส่งเราว่ะ มี snipe คอยส่องเรา
Be advised. Enemy troops are attacking objective Charlie 1.
นั่นไง ไปก่อนเป็นมุมก่อน เป็นมุมเป็นมุมเป็นมุม ไม่ไหวไม่ไหวมี snipe คอยส่องแบบนี้เสียเปรียบ โยนมาอย่างแบบว่าแม่นจัดอะ เรียบร้อย ไม่โดนใครเลย นี่ล่ะ โอเคมีใครเก็บ snipe ไหม มีใครเก็บ snipe ไหม มาสิมาสิเอาว่ะมา snipe กับกลมาดิใครจะรอดใครจะอยู่ใครจะอยู่ใครจะไป เอาว่ะ ใช้ scope ข้างไงแหละ ใช้ dot ข้างอะ
They're almost gone.
เฟี้ยวเฟี้ยวสุดแล้ว
Keep fighting. Make sure that we get this final victory.
เอาว่ะจะชนะเอานะครับผมแบบนี้เฮ้ยงี้ผมขอปล่อย nuke ได้วะ ในเมื่อมัน sector มันเป็น sector สุดท้ายที่เราจะชนะแล้ว จัดไปเลยดีกว่าผมว่านะ เอ้าชิบหายดีเป็น bot โอ้โหโคตรเยอะเลย โอ้โห กำลังจะหามุมดีๆปล่อย nuke ว่ะคุณผู้ชม พวกมายังไงก็ไม่รู้ครับ งั้นเราอยู่มุมนี้ก็ได้ เอ้าชิบหายปล่อยไม่ได้หรอ เดี๋ยวนะจะบอกว่ามีคนปล่อยแล้วหรอ จริงปะเนี่ยเฮ้ยผมคิวไป60กว่าตัวแล้วว่ะคุณผู้ชมโคตรเถื่อน ช่วยเพื่อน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 หาแต้ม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 เฮ้ย อะไรล่ะครับ เฮ้ยนะก็ไม่มีใครปล่อยนี่หว่า ทำไมผมปล่อยไม่ได้อ่ะ มีคนปล่อยแล้วเหรอ ก็ไม่นี่ งงว่ะ
Enemy didn't break our line.
ทำไมผมปล่อย nuke ไม่ได้วะคุณผู้ชม
Our defensive position holds strong.
ใครรู้คำ ตอบ เม้นบอกผมทีว่ะ
Operation accomplished.
เพราะว่าถ้าเราปล่อยไม่ได้ก็คือสถานการณ์ก็คือว่าอาจจะมีคนเขากดไปก่อนนะครับนะก็ต้องรอคิวต่อไปครับแต่นี่มันไม่มีเสียงนิวเคลียร์มาเลยครับ สุดยอดเลยว่ะนะSR3M ครับ สุดจัดผิวจัดจัด ครบเครื่องครับรอบด้านเลย เห็นนะคิวไปเท่าไหร่64ว่ะคุณผู้ชม เท่ระเบิดเลยว่ะ นี่เป็นไง ดูชุดผมด้วยครับนีโร่เดวิลไมคาย <laughs> แล้วห้อยตุ๊กตาตรงกางเกงด้วยนะ โอ้โห คิคุจัด โอเคครับ คุณผู้ชมก็ผ่านพ้นกันไปนะครับนะสำหรับ SR3M นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า มันเคยเป็นปืนติด meta นะซีซั่นนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น meta หรือเปล่าแต่ทางเว็บไซต์ของ Delta Force อะปืนกระบอกนี้ยังติด1ใน 3 ปืน meta นะครับนะในการยิงระยะสั้นนะครับนะในโหมดระยะสั้นนั่นแหละว่ากันไปอย่างนั้นนะครับนะทีนี้เนี่ย พอมันมี skin เข้ามาพอ skin เขาลองเปลี่ยนเป็นโหมดยิงไกลดูบ้างครับเฮ้ยผมก็ไม่คิดว่าปืนนี้มันจะสามารถยิงระยะกลางถึงไกลได้นะก็เลยลองจัดบิวหน่อยครับนะผลลัพธ์ที่ได้มาก็อย่างที่เห็นครับคุณผู้ชมผิวจะจัดนะครับนะก็ไม่รู้ว่าทั้งคนทั้งบอทเนี่ยผสมปนเปกันไป นักธนูที่มันยิงแม่นๆเนี่ยยังแค้นไม่หายครับ <laughs> เลโกลัสกับชาติมาเกิดไอ้บ้า เห็นแวบเดียวเห็นมุมนิดเดียวมันยิงเข้าหัวเลยครับ เอาวะโอเค part หน้าครับมีปืนอีกหลายกระบอกมากนะครับนะที่มี skin เข้ามาครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราเอามานำเสนอกันใหม่ครับนะดูว่าอุปกรณ์ไหนที่ skin เขาให้มาดีๆเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนครับนะผมอาจจะใช้อุปกรณ์ที่ skin ให้มาแล้วลองเล่นดูครับอาจจะดูดีกว่าที่เราปรับเองก็ได้ครับโอเคงั้นเดี๋ยว part นี้เดี๋ยวคงต้องลากันไปก่อนดีกว่าครับนะคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน part หน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมโอเคแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน part หน้าครับ See you soon every day ครับ